ลำ โหอีน้องเป็นไผ่นะ เป็นไผ่
เป็นคนงามเจ้า
คนงามโอ้งามแต่ ก็ไอ้มาเนี่ย ตั้งบุญกับปูนมาเนาะไอ้ก็ว่าเอ๊ะอยากกินข้าวก็เลยแวะร้านเนี่ย
อ้ายมันแค่คนธรรมดาบ่มีอิหยัง
เมื่อกี้น้องอย่ามาอยู่หรอ
เจ้าสิเอาความหวังมาไว้
ขายของลูกค้าเจ้า เป็นเจ้าของ
แต่กี้
กับอ้ายอีหลี
ร้าน
ฮะเป็นเจ้าของร้านชื่ออย่างไร
บ่นาง
เจ้าปลาเจ้า
ทางเดินชีวิตยังลำบากอยู่ทุกบาทย่าง
เอาแต่กี้ ไอ้ลูกว่ามาเอวร้านคนเฒ่าเนาะ
ลาคนนางเจ้าตัดสินใจแล้วละบ
นี่ป้าเฒ่าต่ำส้มตำนั่นไงนะ
แม่เนาะ
โอ้โหสุดมาก
ไป
่
เลย
โอ้เสียงดังเนอะเดี๋ยวได้แก่นโคก
ฮะ
เจ้า
นะ
โอ้
อายบ่นอยามจับมืออ้ายผู้ชายคนนี
แต่ลำแต่เด้ออันนี้นี่พ่อว่าอย่างเนี่ยมาล่า
้ สู้มาหลายปีก็ยัง
หมาล่าถ้วยร้อนเจ้า
ถ้วยร้อน
ผ่านความจนบ่ได้
เจ้า
มันอีอะไรมันก๋วยเตี๋ยวหันมันปิ้งย่างอะไรอย่างที่เนี่ย
บืนบกบืนบาก
อันนี้มันจะเหมือนสไตล์ชาบูเจ้ามีน้ำให้เลือกสองน้ำมีน้ำดำน้ำหม่าล่าเจ้าแล้ว
พาเจ้าดิ้นล้มดิ้นตาย เจ้าก็ยังยืนยันที่เคียง
โอ
แต่ลูกค้าจะเลือก
ข้างอายพร้อมสิก้าวไป
้เออดีนะตะกี้แล้วเกิด
น้ำกัน
ไอ้เหมือนนี้ไอ้ไปแวะร้านนะกะ
ถ้ากินแบบแห้งมันติดคอ
ร้านหมูล่า ฮะ
กินแบบแห้งเลยติดคอ
อ๋อเออ
อันนี้มีน้ำรองคอสักหน่อยเจ้า
เป็นยังบุญของอายหลายคัก
โอ้อันกะเออ
แม่น
แล้วร้านตั้งอยู่ไหน
เด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี
ร้านตั้งอยู่หน้าองค์พ่อถังทองอำเภอหางดงเจ้า
อ๋อไฮโดงอ่ะ
้
เจ้า
แล้วน้องชื่ออย่างคะ
ให้ตายแค่สิบศาสตร์
น้องชื่อปาเจ้า
มีผัวหรือยังคะ
แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคือเจ้า
ฮะ บะหมี่เจ้าโซ
มันมีผัวทิพย์
ได้บ่ ก็เป็นยังบุญของอ้ายหลายคักแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส
นายคิดเนาะ ฮะ โอ้ตอกก็เพราะว่า ซื้อเฮือนแถมจานก็บัก ไอ้ก็ได้ไอ้ก็ได้ไอ้บอกต้องเป็นการได้แปลงเนาะ
ได้พ้อกันแล้วชาตินี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมา
โอเคโอ้อย่ามาหมออีกว่ะ นี่เดี๋ยวไปพอ พอพอร้านด้วยเนาะฟังที่ที่ผมอ่ะ พอน้องมันแนะนำตัวหน่อย
เป็น ยังบุญของอ้าย
โอ นี่ครับ
คัก ยังขี่มอไซค์คันเก่าพาเจ้าตากแดดตากฝน
นี่ครับ
เลือกเป็นไม้เลยเจ้า
อ้ายบ่มีรถยนต์ให้เจ้าได้นั่งตาก
เป็นไม้เลยอ่ะ เป็น
เอาไม้
แอร์เดิน
ไม้เลยอ่ะ
แล้วแต่ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่งบเจ้างบ
หน้า กับเขาวแพง
เออ
เท่าไรก็เลือก
แพงมีแค่
เออ
แต่งบเลย
ข้าวแกงริมทาง
กล้าผีแปลงเหรอ
ฮะ
กล้าผีแปลงเหรอ
หลานคำนางเจ้าก็บ่เคยหวั่นไหว
แสนแปด
แสนแปด
ฮักกันมองใจ
แม่ค่าผีมันแสนแปดนะ
น้อง ว่า
ค่าแต่งงานน่ะแม่มาเข่งขนาดนะ <laughs> เออโอเคเข้าท่าเนอะ
น้ำนะเจ้า
น้ำอย่างครับ
อ่ามีน้ำตาโอ้ไม่ใช่
น้ำตาล
มีน้ำ มีน้ำดำมีน้ำหมาล่าให้เลือกเจ้า
แล้วดอมหน่อยละ
แม่น
เอ
สำหรับ คนบักกินเผ็ดก็ต้องเป็นน้ำดำถ้าคน
เป็นยังบุญของอ้ายหลายครั้งเด้
กินแซ่บก็ต้องเป็นหมาล่านะเจ้า
อีน้องนี่เป็นนักร้องเหมือนกันอ่ะ
อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้
เป็นแม่ค้าที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย
แต่
ให้อายแค่สิบศาสตร์แล้วเกิดในอีกทีจัก
ไม่ได้ห้องประจำ ที่ที่ร้านไหนพองเอาว่ามา
ยังไม่ได้มีประจำเจ้านะค่ะก็จะรับงานอ่าตามงานที่เปิ่น
สิมีสิหาไผดีคือเจ้าได้บ่ ก็เป็นยังบุญของ
โยนมานะเจ้า
อ๋อมาโยน
อ้ายหลายคักแล้วเด้อลาที่เจ้ายังฮักบ่
แม่นเปิ่นโจ่งมาเฮ้อเอาก็ฮับงาน
รายงานที่บอกขว้างมาคือได้หรอ
ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส
แม่นได้หมดเจ้าเก็บหมดเลยงานที่เพิ่นขว้างมาเฮ้อ
ได้พ้อกันแล้วชาตินี้ก็
สัญญา
สัญญาว่า
จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้ามา
อ่ะ ปีหน้าถ้าลำไยราคาดี
ให้อ้าย
ให้ขายลำไยแล้วจะมาสู่ขอปีนี้แปะไว้กันเด้อลำไยถูก
มันมาแปลงหลวงปีนี้แล้วกะเจ้า
<laughs> บายบายครับฝากร้านน้องคอนเทนเนอร์นะครับ
อ้ายบ่ว่ามื้อใดก็สิขอฮักแค่อ้ายคนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จากสิมีสิหาไผดีคืออ้ายได้บ่
ก็เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายครั้งแล้วเด้อ
ก็เป็นยังบุญของอ้ายคือกันนั่นเด้ล่ะ